สวัสดีครับทุกคนก็ อี พี นี้ก็เป็น part ที่สองของ อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราต่อตัวนี้ไป ตัวปืน เอ็ม พี เจ็ด นะ ตัวนี้เป็น เลโก้เทคนิคนะครับ ก็ต้องบอกว่าต่อยากพอสมควรนะ ครั้งที่แล้วต่อไปอยู่ที่ สาม ชั่วโมงกว่า สี่ ชั่วโมงมั้ง เพราะว่าลืมกดอัดเข้าไปอีก ก็ อี พี นี้จะมาต่อถุงที่สองตัวนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อตัวนี้ให้เสร็จกันเลยนะครับ หมายถึงว่าเสร็จถุงที่สองนะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวก่อนจะไปต่อนะ ผมขอแนะนำตัวนี้ก่อน ก็ในคู่มือมันจะมีบอกนะครับ ตรงนี้ นี่ในคู่มือมันจะมีเลข เลขเก้าติดอยู่เห็นไหม เลขเก้าที่ติดอยู่คือจำนวนรูนะครับ นี่รูอันนี้ เห็นเปล่า นี่ มันจะมีอยู่เก้ารูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเลขเก้าติดนะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับ ที่เราจะมานับแล้วก็จะได้ต่อให้ถูกนะ เพราะว่า ปกติเลโก้เทคนิคเนี่ยเขาจะมีตัวสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งให้เรานะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะครับ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมาที่ผมทำนะครับ เขาจะมีแบบสัดส่วนให้เทียบเลยว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งคือ เอาไอ้ตัวเนี้ย มาวางทับอย่างเงี้ยก็จะเท่ากันเลย แต่อันนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ต้องใช้เป็นแบบเนี่ยเลขเก้าติดเนี่ยก็ต้องนับรูเอาว่ามีเก้ารูนั่นแหละถึงจะใช่ แล้วก็มันจะมีเป็นแท่งแท่งแบบนี้นะ อย่างแท่งนี้นะครับ ผมวัดมาแล้วมันได้อยู่ห้ารูนะ คือถ้าเกิดว่าเจอรูปแท่งแบบนี้ฮะ แล้วก็มันมีเลขกำกับเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขเก้าอะไรพวกนี้ นั่นก็คือ ความยาวของมันจะเท่ากับไอ้ตัวนี้นะ เนี่ยสมมติว่าอันเนี้ย เป็นเลขเก้าในคู่มือนะ คือมันเท่ากับไอ้ตัวเนี้ยเก้ารู อ่า ทุกคนเข้าใจแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต่อเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราต่อตัวใส่แมกกาซีนเขาได้แล้วนะ ก็ใช้เวลาต่อไปชั่วโมงกับอีกสิบหกนาทีนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับวิธีการต่อเข้ากับตัวตัวปืนเขานะนี่ เพราะว่าดูในคู่มือแล้วมันจะงงมากนะครับ ขั้นตอนนี้ อ่ะ ผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูเลยแบบง่ายๆนะ ก็หันตัวด้ามจับตรงเนี้ย อันนี้คือด้ามจับด้านหน้านะครับ ออกทางซ้ายมือเรานะ ออกมาทางซ้ายมือเรา แล้วก็ตัวแมกกาซีนเนี่ยมันจะมีติ่งตรงนี้ออกมาใช่ไหม ก็หันติ่งตรงเนี้ยมาทางซ้ายมือ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ นี่ ถ้าดูจากตรงนี้มันจะเป็นรูที่สามนะ เป็นรูที่สามนับมาจากด้านหลังนะครับ คือต่อไอ้เจ้าตัวนี้นะ นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูเลยนะครับ มันก็จะพอดีกันเลย ก็กดเข้ามา โอเค เห็นไหม ได้ละ ดูเห็นไหม ดูฝั่งนี้ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปต่อตรงถุงที่สองให้เสร็จเลยแล้วกันนะ ขั้นตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับนี่ตัวหนังเขาเรียกว่าอะไรหนังยางตัวหนังยางนี้นะครับนี่เห็นไหมในซองอ่ะมันมีมาให้หลายหลายอันนะแต่มันจะมีสีหนังยางอ่ะสองไซส์เห็นไหมไซส์ไซส์มันจะต่างกันเห็นไหมไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กให้ใช้ไซส์เล็กนะครับการต่อขั้นตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับขั้นตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก็ใช้แบบเส้นเล็กนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ต่อถุงที่สองเสร็จแล้วนะครับนี่ดู ตาเอ๊ะ นี่ ได้เท่านี้แหละนะแล้วก็ได้ magazine แม็กหนึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาใส่ลูกกระสุนได้นะเขาให้เราต่อกระสุน เขาให้เราต่อกระสุนมาสิบนัดนะแล้วก็เอามาใส่ใน magazine ที่เราต่อตัวนี้นะครับตรงปลายของเขา เห็นไหมตรงปลายตรงเนี้ยยัดเข้าไปนะ มันยัดเยอะไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองยัดเข้าไปแล้วก็ตัวเนี้ยมันลังได้แค่นี้แหละ มันลังได้แค่นี้แหละเพราะว่าถ้าถ้าใส่นิดนึงมันก็จะแบบดันออกมานะ ใส่ได้อยู่ประมาณเจ็ดลูก magazine นี้นะครับใส่ได้เจ็ดลูกแล้วก็ตัวนี้เหลืออยู่สามลูกเพราะว่าทำมาสิบลูกเดี๋ยวรอมาต่อถุงที่สามให้เสร็จกันในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ พรุ่งนี้ผมจะพยายามมาต่อให้เสร็จนะ แล้วก็จะทำคลิปลงให้ดูเลยเพราะว่าจะไม่มี part ที่สามแล้วเพราะว่าขี้เกียจแบบให้มันยืดยาวนะเพราะว่า อี พี ถัดไปผมจะมาต่อเป็น Lego Optimus Prime นะฮะพอดีว่าได้มาใหม่เข้าร้านใหม่ก็เลยจะมาต่อให้ทุกคนดูกันส่วนวันนี้ถุงที่สองก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่ต่อถุงที่สามนะครับ บ๊ายบาย
Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
ต้องบอกเลยนะครับว่าปืนต่อยากชิปหาไม่เจอ คือผมอะนั่งแบบดึงยางอันเนี้ยประมาณชั่วโมงกว่า ดึงไอ้พวกเนี้ยแล้วก็เอาแม็กเข้า magazine เข้าใส่ตรงเนี้ยยากมาก แล้วผมไม่มั่นใจนะว่าต่อเสร็จแล้วมันจะยิงได้ไหมนะแล้วก็ในคู่มือเขาบอกนะเป็นภาษาจีนผมแปลแล้วแล้วเขาบอกว่ามีวิดีโอให้ดูนะ แต่ผมไม่รู้ว่าไปสแกน คิว อาร์ code ตรงไหนนะเราถึงจะดูได้ ผมก็เลยต่อแบบตามยถากรรมของผมอะ
ยถากรรมของผมอะ
โอเค ถือว่าเป็นเลโก้ที่ต่อยากมากสำหรับผมนะตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะ ผมอ่ะอาจจะไม่รับประกันนะว่ามันจะยิงได้ไหม หมายถึงว่าผมต่อนะ แต่ถ้าคนไหนต่อแล้วมันยิงได้ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผมแล้วผมมองว่าไม่น่าจะยิงได้ ถ้าผมต่อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะต่อเสร็จตอนไหนแล้วมันจะยิงได้หรือเปล่านะครับ มาไปดูกัน ตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นไง โคตรเจ๋งอะแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่ายิงไม่ได้นะ ต่อเสร็จแล้วแต่ยิงไม่ได้ทำอะไรได้บ้างก็นี่ เห็นไหม ดึงได้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ามันยากตรงไหนนะตัวนี้นะ ผมคิดว่าตัวนี้ยากกว่าพวกรถซุปเปอร์คาร์ที่ผมต่อไปก่อนหน้านี้นะครับ อันพวกนั้นผมคิดว่าง่ายกว่าตัวนี้เยอะเลย เพราะตัวนี้มันจะมีกลไกข้างในอะครับ เป็นพวกแบบรัดยางหรือว่าแบบไกปืนหรือว่าไอ้พวกเนี้ยอย่างเงี้ย มันจะเขาเรียกว่าอะไรอะสัมพันธ์กัน อะไรสักอย่างแหละพูดไม่ถูกว่ะมัน ยุ่งยากแล้วก็ถ้าต่อพลาดไปทีนึงก็พังหมดอะเนี่ยดู ปกติ magazine เขาถอดได้ใช่ไหมนี่ magazine ผมถอดไม่ได้นะตอนเนี้ย <laughs> ใส่แล้วใส่เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถอดยังไงก็เออเนี่ยปล่อยมันอย่างนี้แหละแล้วก็ ตัว ลูกกระสุนเขานะเดี๋ยวผมเอาลูกกระสุนให้ดูอ่ะลูกกระสุนต่อไป สิบลูกนะครับแต่ว่าใส่ใน magazine เขาอะได้หกลูก ใส่สี่อีกสี่ลูกไม่ได้เพราะว่าใส่แล้วมันจะเด้งออกมานะเนี่ยใส่มันจะเด้งออกมาแต่ตอนนี้เอา magazine ใส่เข้าไปแล้วอะ magazine ไม่ยอมออกมานะครับ <laughs> ดึงเองก็ไม่ออกกดตรงนี้ก็ไม่ออกเลยเนี่ย ต่อเองแท้ๆ อ่ะพูดถึง body มันนะครับตัวนี้ต่อเสร็จแล้วผมรู้สึกว่ามันจ้าบกว่าไอตัวอะไรนะอูซี่ป่ะเขาเรียกตัวที่ผมต่ออันที่แล้วอะเรียกว่าอูซี่ไหม อ่าไอตัวนั้นอะยังแบบ เฉยๆอะเหมือนเหมือนกิ๊กก๊อกอะน้ำหนักก็ งั้นๆอะแต่ตัวนี้นี่แบบน้ำหนักดีเลยนะ ก็ถือว่าหนักพอสมควรแหละนี่อันนี้คือล็อกตรงเนี้ยล็อกมันล็อกได้ยิงได้เห็นไหมแต่ว่ายิงไม่ออกที่จริงมันเวลามันยิงออกมามันจะยิงออกตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็ศูนย์เล็งมัน อ่าแล้วก็มี scope แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเลเซอร์นะเดี๋ยวผมดึงอันนี้ออกก่อน มันเปิดได้อยู่นะเนี่ยดึงดึงไอ้ตรงเนี้ยที่อยู่ตรงบนหัวมันเนี่ยฮะเห็นไหมสีขาวๆเนี่ย ช็อต แล้วก็กดปุ่มปั๊บ แล้วก็ตรงนี้พับได้นะไอ้ตรงด้ามจับตรงเนี้ยมันพับได้ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ต้องมาแกะแกะฝั่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมจะแกะถูกฝั่งหรือเปล่านะก็ในคู่มือเขาบอกนะว่ามันพับได้ ตรงเนี้ย ตรงตรงเนี้ยมันจะมีไอ้ตัวตัวต่ออยู่ ตรงข้างในนี้นะเห็นเนี่ยเนี่ยข้างในอ่ะ อ่าแล้วเวลามันพับก็จะพับอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็กดลงกดเข้าไป นี่ อ่ะมันก็จะอยู่อย่างนี้เห็นไหม อ่า เหมือนมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่เก็บเสียงใช่ไหมแต่ว่า ต่อจนหมดแล้วนะมันไม่มี ที่เก็บเสียงมาให้นะต่อที่เก็บเสียงไม่ได้นะก็ได้ได้แค่นี้แหละเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ต่อยเลเซอร์เล่นกับแมวแล้วเนี่ย เบาๆหน่อยนะเดี๋ยวมันจะพังถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้พังก็ใส่กาวได้นะ แต่แนะนำนะครับถ้าใครต่อแล้วมันสามารถยิงได้นะ อย่าใส่กาวตรงข้างบนที่ปิดที่ปิดตัวประกบตรงนี้นะเพราะว่า ไอตัวหนังยางข้างในเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับ พอถึงเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าอยาก ติดกาวให้มันแข็งแรงช่างมันไม่ต้องสนใจจะยิงได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ก็ติดเลยครับผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ตัวนี้เขาก็แถมมาให้นะ ตัวเป้าก็คงไม่ได้ทดสอบยิงให้ดูหรอกเพราะว่ามันยิงไม่ออก เนี่ยแม็กยังไม่ออกเลย กระสุนคงไม่ออกเหมือนกันแหละ นะ ตัวนี้ เกิดว่าใครอยากได้นะครับก็ สั่งซื้อที่ผมได้นะเดี๋ยวผมทิ้งคอนแทคไว้ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ขายของขายของ ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาแปะ แปะข้างหน้านะ แล้วเวลามันยิงอ่ะ ก็ยิงเสร็จก็เห็นไหมมันก็เด้ง ตัวนี้ ไม่แนะนำให้มือใหม่ที่แบบกำลังมา ฝึกต่อเลโก้ต่อนะฮะเพราะมัน ลำบากมากแต่ถ้าใครอยากจะลองก็ได้นะไม่ติด คิดว่าทำได้ก็ทำครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อาจจะดีกว่าผมด้วยซ้ำแหละ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิว เลโก้เทคนิคปืน เอ็ม พี เจ็ด ตัวนี้นะครับ หนึ่งพันแปดสิบสอง ชิ้นนะใช้เวลาต่อไปประมาณ สี่ วัน วันละ สาม ชั่วโมงก็ตีเป็น สิบสอง ชั่วโมงเลยละกันนะ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย